สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วัน เสาร์ที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะครับรีวิวหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐนะครับไทยรัฐเดลินิวส์ไทยโพสต์ประชาชาติธุรกิจนะครับ คือจะมีข่าวสดแวบๆแจมมาสักนิดหนึ่งเอาละครับ ผมขอเริ่มจากไทยรัฐก่อนเลยนะครับ จากไทยรัฐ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  ไทยรัฐนะครับทั่วไทยแซ่ซ้องทรงพระเจริญวันมหามงคลในหลวง ยี่สิบแปด กรกฎาคมเสด็จออกมหาสมาคม ทรงเปิดนิทรรศการผ้าไทย ในงานราชภูสิตา พรสยามนะครับ นี่ฮะเป็นภาพด้านบนนะครับ นี่ครับเป็นภาพนี้นะครับพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จ ทรงนิทรรศการ ราชภู โทษครับราชภูสิตาพรสยาม Royal Court Textiles of Siam ณ พิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เมื่อวานนายกเศรษฐาไปจังหวัดนครพนมนะครับรับที่ทำกินนายเศรษฐาทวีสินนายก ยิ้มถ่ายรูปกับชาวบ้านที่รับสัญญาเช่าที่ดินจากกระทรวงกลาโหมที่จัดสรร หลังเป็นประธานในพิธีมอบสัญญาที่ราชพัสดุ และมอบ บ้านตามโครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่ดิน ที่ทำกินที่อยู่อาศัยเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบที่จังหวัด นครพนมด้วยนะครับโอ้โหรัฐมนตรีเดือน ก็ รัฐมนตรีมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเจ้าของพื้นที่ก็ ไปลงพื้นที่ด้วยท่านสุทินเนาะนี่น่าจะเป็นท่านสุทินด้วยนะครับเนี่ย ท่านสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมก็ไปด้วยครับ ที่ปารีสนะครับเปิดโอลิมปิกไปเมื่อคืนนี้ป่วนปารีสเกมตำรวจและเจ้าหน้าที่ S S and C F บริษัททางรถไฟฝรั่งเศสตรวจสอบความเสียหาย รางรถไฟความเร็วสูงทางเหนือของฝรั่งเศสนะครับหลังจากถูกก่อ วินาศกรรมวางเพลิงหลายจุดก่อนมีเปิด ปารีสเกมไม่กี่ชั่วโมงครับ รวบผัวเมียเจ้าของเว็บพนันพร้อมหมุนเงินหมุนห้าร้อยล้านนะครับ แก๊งใหญ่ชุดสืบสวนนครบาลจับกุมนายบุญคงคากันตมระเสื้อส้มหนึ่งในสองผู้ต้องหา ของกลางซากรถจักรยานป้ายทะเบียนและอื่นๆนะครับหลายรายการทีเดียวอ้าว ภาพของนายกทักษิณจัดงานวันเกิดเมื่อคือเมื่อวานนี้นะครับอยู่ ด้านล่างเลยนะครับ ฉลองเจ็ดสิบห้าปี นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกอยู่ในสีหน้าชื่นมื่น เปี่ยมด้วยความสุข ยืนตั้งท่าเป่าเทียนฉลองวันเกิดอายุ เจ็ดสิบห้า ปีท่ามกลางลูกหลาน และนักการเมืองที่ใกล้ชิดนะครับร้องเพลง Happy Birthday อวยพร โอบามาประกาศหนุนแฮร์ริสชิงผู้นำมะกันนะครับ ในภาพเล่นบทผู้นำนางคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐจับมือนายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ที่ทำเนียบขาวกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมความกดดันให้ผู้นำอิสราเอลบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซา ไม่เช่นนั้นจะไม่ยอมนิ่งเฉยครับจากจากรอยเตอร์นะครับ คุยพันธมิตรนายเฉลิมไซกรรมสิทธิ์รัฐมนตรีต่างประเทศสปป.ลาวนะครับนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนและนายเซอร์เกย์ลาฟลอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียหารือร่วมกันครั้งแรกที่นครเวียงจันทร์สปป.ลาวเมื่อวานนี้เออโนเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะครับยืนยันความพร้อมในการส่งเสริมความร่วมมือเพื่อป้องกันผลประโยชน์ทั้งสามประเทศนะครับ เป็นภาพข่าวจาก เอ พี อันนี้กำจัดจุดอ่อน เป็นบทวิเคราะห์ กามาลาแฮร์ริสนะครับโอ้โหเรียกว่า กามาลาแฮร์ริสนี่เป็นอัยการเก่านะโอ้โหซัดทำแบบตรงๆเลย บอกว่า ทำนี่ เป็นนักล่าเหยื่อนักต้มตุ๋น เคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกาที่ถูกศาลตัดสินว่ากระทำผิดร้ายแรงนะครับโอ้โหและเข้มข้น แล้วก็สำนักข่าวหัวเขียวนี่ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากเรื่องของเขาพูดถึงเรื่องตรึงค่าไฟ สี่จุดหนึ่งแปด บาทนะครับ แล้วก็ แม่ลูกจันทร์ก็บอกว่าให้ มีความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชาเพื่อเจรจาพัฒนาเจรจาพัฒนาแหล่งก๊าซเอาก๊าซออกมาใช้แต่ไม่ต้องนำ ก๊าซธรรมชาติราคาแพงๆมาผลิตให้ประชาชนนะครับ ก็บอกว่า มีเขตพื้นที่ทับซ้อนกันนะครับให้นายกเศรษฐา ใส่เกียร์เดินหน้าเลยเจรจา จะได้ใช้พื้นที่ร่วมกัน แม่ลูกจันทร์บอกว่านายกเศรษฐาต้องคุยกับนายกฮุนมาเนตแต่ถ้าใช้ทางลัดให้อดีตนายกทักษิณจับเข่าคุยกับ อดีตนายก ฮุนเซนรับประกันซ่อมฟรีปิดจ็อบได้เลยโยมนะครับ ส่ออาการคางเหลืองนี่อันนี้เรียกว่าสอยนายกเศรษฐานะ เรื่องปลา คางดำแล้วก็ อยากดีดมาก็ดีดไปไกลๆคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พรรคลูกพวกพ่อไปคุยกันเองดีดลงถังไปเลยก็คือ <coughs> ก็คือมีการดีด เอาคุณเฉลิมเนี่ยออกจากไลน์กรุ๊ปนะครับ ออกจากไลน์กรุ๊ป ก็วันนี้ก็เลยมาเป็นการ์ตูนของเซียไทยรัฐนะครับ คำสัญญา มหาประชานิยมนะ ก็แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่ง ในบทบรรณาธิการตรงนี้ มี เหมือนกับจะไม่เห็นด้วยนะของไทยรัฐตรงนี้ เขาว่าเป็นการงบหกเจ็ดไปใช้ในปีหกแปด เป็นการใช้งบประมาณข้ามปีผิดกฎหมายคงต้องใช้งบภายในสามสิบกันยาเพราะถ้าเลยหนึ่งตุลาจะเป็นงบประมาณหกแปด ส่วนคำสัญญาของรัฐบาลที่จะทำให้เกิดพายุ เศรษฐกิจสี่ลูกจะทำให้ จี ดี พี โตละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามสัญญาหาเสียงหรือไม่ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายระดับ มหาประชานิยม มีปัญหาและสิ่งวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดทั้งในคุ้มค่า ความโปร่งใสปปชถึงคณะกรรมการการศึกษาความเสี่ยงทุจริตเหมือนโครงการจำนำข้าว ที่สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อประเทศประชาชน และรัฐบาล แต่ทำไมไม่เขียนลงไปหน่อยล่ะครับว่าประชาชนได้ประโยชน์ เงินเหล่านี้ตรงไปที่ ประชาชนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาตินะครับ ทำไมไม่เขียนตรงนี้เข้าไปด้วย อันนี้ก็สื่อมวลชนที่ไม่เห็นด้วยกับเศรษฐกิจประชาธิปไตยนะครับก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากัน โครงการจำนำข้าวใครได้ประโยชน์ครับก็ชาวนาได้ประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ <coughs> เงินก็ตรงไปที่ชาวนา ซึ่งเป็น เกษตรกรมันมันผิดตรงไหนครับ มันผิดเพราะว่า คณะรัฐประหารเนี่ยไปทำให้มันผิด ไม่เห็นมาเขียนโทษ คณะรัฐประหารเลย ไหนคุณจะทำให้ชาวนาชีวิตดีขึ้น ผ่านไป แปดเก้า ปี ที่จะปฏิรูปมันมีอะไรบ้างเขียนลงมาสิครับ สื่อมวลชนในยุคนี้ ควรจะเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง อะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชน จะเป็นประชานิยมหรืออะไรก็ตาม มันเป็นผลดีทั้งนั้นและคำว่าประชานิยม มันเป็น bad word เป็นคำที่ถูก ออกทำมาให้เสีย แต่จริงๆแล้วมันเป็นเกิดประโยชน์กับประชาชน เหมือนกับโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค มีใครในประเทศ ที่ไม่ใช้บ้าง นอกจากกลุ่มพีระมิดบนสุดเท่านั้น ผมบอกเลยนะครับป่วยทีนึงเนี่ย รวยๆนะสิบล้านนี่แฟนรายการว่ารวยไหมสิบล้าน หมดตัวได้ครับเจอเข้าไป เป็นมะเร็งอย่างเงี้ย เจอเข้าไปคืนละสองแสนอย่างเงี้ย รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายครับเข็มละแสนเนี่ย เผลอๆสิบล้านหมดเลยยังกู้มารักษาอีก นี่คือสิ่งที่ เขียนไม่หมดนะฮะ เขียนไม่หมด ก็ไม่รู้เป็นใครนะคนที่เขียนคอลัมน์เนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะสื่อมวลชนแต่ผมว่าผมว่าประชาชนเนี่ยไม่เห็นด้วย เพราะประชาชนได้ประโยชน์ มันก็เป็นเงินภาษีของประชาชนทั้งนั้นน่ะ มันอยู่ที่ว่าใครจะเอาไปบริหารจัดการ ให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ดีกว่าไปซื้ออย่างอื่นน่ะ ไป ผมเคยเห็นผมเคยสอนหนังสือในโครงการ หลายโครงการผมก็เห็นพวกข้าราชการมาเยอะนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามันมันมันไม่ดีนะมันดีแต่ว่ามันไม่มันไม่ตรงไปที่ประชาชนจริงๆอ่ะ อย่างนี้มันตรงไปที่ประชาชนเลย ได้กินได้ใช้แม่ลูกอ่อนเพิ่งมีลูกเนาะ อย่างคนชงกาแฟตามร้าน Starbucks ร้าน Amazon อย่างเงี้ยที่ผมเจอลูกอ่อนเนี่ยเงินเดือนเขาหมื่นสองนะ ค่านมลูกเดือนละสองสามพันแล้วอะ ยังไม่รวมข้าวยังไม่ได้รวมกินตัวเองกินนะ ยังไม่ได้รวมค่าหอนะ ยังไม่ได้รวมส่งให้พ่อแม่นะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ มันมีคนอย่างนี้เป็นล้านคนในประเทศไทยที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งรัฐบาลเขาก็พยายามที่จะทำนะครับ จีนเทา ก็จะมากินประเทศไทยละ คุณลมเปลี่ยนทิศบอกว่าจะเป็นธนบัตรรอสิบนะครับ อันนี้เนื้อข่าวข้างใน ตระกูลชิน รัฐมนตรี happy happy birthday นายใหญ่เปิดบ้านจันทร์ส่องหล้ารองรับสื่อปูโพสต์อวยพรวิชัยสุทธิรักษ์ ทักษิณโวปัญหา บ้านเมืองพรรคอื่น แก้ไม่ได้ สุขใจได้เมื่อฉลองเจ็ดสิบสองปีในหลวงนะครับ เงื่อนเวลาและเงื่อนตาย ก็วันที่สิบสี่เมษายนศาลรัฐธรรมนูญฟังคำวินิจฉัยคุณสมบัตินายกเศรษฐาครับ คลังลุ้นดัน จี ดี พี สู่เป้าหมาย สามเปอร์เซ็นต์ อักปรับตัวเลขใหม่รับท่องเที่ยวพุ่งกำลังซื้อเริ่มฟื้น พระสงฆ์เข้าร่วมดิจิตอลวอลเล็ตได้ ร้านค้าที่รับลงทะเบียนกับรัฐ แค่กดปุ่มอัปเดตข้อมูลโหเยี่ยมเลย พระสงฆ์ก็คือประชาชนนะครับนะ เพราะการมีชีวิตเพราะการที่มีชีวิตเนี่ยมันต้อง maintenance ร่างกาย มันต้องกินทุกวันนะ ร่างกายต้องการพลังงานค่าไฟนี่ครับ เนี่ย ไม่มีวันไหนที่ไม่จ่ายเงินอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยก็จะไม่พอละ ข้าวจานละห้าสิบเนาะ ถูกสุดอ่ะ มันก็เป็นไปตามค่าเงินกาแฟสามสิบละ ร้อยหนึ่งละ ยังไม่รวมค่าน้ำมันไปที่ทำงานค่าไฟ ค่ายาค่าโน่นค่านี่ทุกอย่างมัน maintenance ร่างในร่างกายหนึ่งคนเนี่ยมัน maintenance ทุกอย่าง มันมีแต่รายจ่ายครับ มันมีแต่ expense อ่ะ มันมีจ่ายออกไปจ่ายมันมากกว่า จ่ายมันมากกว่ารับเข้ามาเนี่ย ถ้าทำให้เงินเดือน มันสมดุลนะ รับจ่ายพอๆกันเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากนะครับ <laughs> มันก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นต้องได้รัฐบาลที่ ที่เข้าใจประชาชนที่เข้าใจชีวิตจริงๆที่พยายามที่จะให้ รายได้กับรายจ่าย ในประเทศเนี่ยให้มันสมดุลกันนะครับ ไม่งั้นก็ชีวิตก็มันก็มีแต่ติดลบไปเรื่อยๆซึ่งผมว่าทุกคนก็ต้องเผชิญอยู่อย่างเงี้ย ชักหน้าไม่ถึงหลัง นะครับ แค่ตัวเองก็ยัง ยากนะ ยังมีครอบครัวอีกหลายคนที่ดูแล แล้วหลายคนที่รู้จักกันบางทีก็ ตกทุกข์ได้ยากอยู่ นะครับ ก็ต้องการความช่วยเหลือ เราก็ไปช่วยเหลือไม่ได้ บางทีก็สะท้อนใจเหมือนกันนะครับ นายกเศรษฐาส่งดอกไม้เบิร์ธเดย์ทักษิณพิธาขอให้สุขสันต์เจ็ดสิบห้าปีอดีตนายกนายกลงพื้นที่นครพนมนะครับ ส่งมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุขอบคุณกองทัพที่ปัน ที่ดิน ทำกินให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็นายกก็เดินทางไปเยี่ยมซ่อมบ้านผู้พิการยากไร้เนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะครับ อาชีพรับจ้างเดือนละ สามพัน ได้เบี้ยพิการเดือนละแปดร้อยอาศัยอยู่กับลูกสองคนปรับปรุงห้องน้ำเนี่ยมันก็ไม่พอเนี่ยเห็นไหม ยังไงก็ไม่พอครับเนี่ยนายสมเพ็ง แก้วมณีอายุสี่สิบเก้าปีพิการทางการขวา สิ่งที่น่าสนใจคือว่าในตลอดสี่สิบกว่าปีเขาอยู่ มาได้ยังไงนะ ก็อยู่ไปอ่ะชีวิตมันก็อยู่ไปอยู่ไปอ่ะอยู่ไปครับ อยู่ไปกินไปเมื่อเกิดมาแล้ว มันก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าได้รัฐบาลที่ดีมันก็จะ ผ่อนคลายความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้น ต๋อม <coughs> ชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าก้าวไกลโอก้าวไกลอาจ ชนะคดียุบพรรคก็ได้ปัดไม่ได้รับสัญญาณพิเศษ ดอกเบี้ยสูงถึงวันละสองล้านศาลปกครองสูงสุดยืนยันกทมจ่ายค่า บี ที เอส หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านครับ พรุ่งนี้นะครับนายหลวง รอสิบท่านออกมหาสมาคม ทรงรับการถวายพระพรตอน สิบโมงเช้านะครับ ที่พระที่นั่งอมรินทรวิชัยในพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ เสด็จวัดพระแก้วทำบุญด้วยนะครับบำเพ็ญพระราชกุศล ก็ แล้วก็มีงาน วันก่อนนะเจ้าฟ้าสิริวัณวรีรังสรรค์ มาดามบัตเตอร์ฟลายยุคใหม่รู้จริงทำจริงสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่กล้าฝันครับ เมื่อ เอ ไอ ทำลายฝันความยั่งยืนไม่มีอยู่จริง ทางโรงพยาบาลศิริราชเปิดโครงการเด็กไทยสายตาดีแก้ปัญหาภาวะสายตาผิดปกติในเด็กนะครับ ข่าวบันเทิงมั่งแหม เบิร์ดธงชัยนะพี่เบิร์ดนะสร้างปรากฏการณ์ขนนกกับดอกไม้ คุณติ๊นาคุณใหม่ ใจเต้นแรงลิเดียนี่ก็โอ้โหนี่ก็รุ่น Gen X เนี่ยรุ่นผมนี่แหละนะครับ ผมก็โตมากับพี่เบิร์ดคุณใหม่คุณตินานี่แหละ คุณตินานี่ก็ยังสวยอยู่นะ <laughs> ผมอายุสิบเจ็ด สิบแปดนี่พี่เบิร์ดกำลังดังเลย แล้วก็ถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะครับเป็นหน้าหลังจากไทยรัฐเลยนะครับ ผู้ว่าชัชชาตินำ ข้าราชการปฏิญาณตนของกรุงเทพมหานครนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในฐานะพรรคพลังประชารัฐใส่พวกใส่เสื้อเหลืองนะครับ นายกลินสารสินประธานโตโยต้านะครับ นายพรเทพพรประภาประธานธนาคารกรุงเทพ ถวายพระพรนะครับ นายจิรุตอิสลางกูลอยุธยา ทีเซปนะครับทีเซป ก็เป็นสำนักงาน ประชุมและนิทรรศการนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับนี่ถวายพระพร ชัยมงคลในหลวงนะครับที่ ช่องเก้าอสมทนะครับน้อมใจภักดิ์นาย อภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ไทยพาณิชย์นะเป็นประธานถวายพระพรชัยมงคลนะครับ นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ อันนี้ร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าประธานมอบกรรมสิทธิ์ที่ดิน นะครับที่พุทธมณฑล นายธนินทร์ เจรวนนท์ ซี พี นะครับ ทำบุญตักบาตรถวายพระพร ดร.พรชัยมงคลวันนี้อธิการบดีม.สยามนะครับถวายพระพร วันนี้ นายเผ่าภักดิ์สิริสุข ประธานอนุกรรมการกำกับกิจการที่ดีกปภนะครับ แล้วก็ในอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ จิตอาสานายสุธีทองแย้มผู้ว่านนทบุรี ข่าวสดนะครับมั่นใจนิดรอดคดีแม้วลั่นไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลในหลวงทรง เสด็จเปิดนิทรรศการผ้าราชสำนักนะครับแล้วก็วานมอบที่ทำกินนะครับ และภูพระบาทเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ เดลินิวส์จอเลื่อน สอเลื่อนเป็นเดือนธันวาเงินดิจิตอลรอความพร้อมของระบบนะครับ ในหลวงไปเสด็จเปิด นิทรรศการราชภูษิตาภรณ์สยามนะครับ นายกเศรษฐามอบที่ดินทำกินนะครับนี่ฮะที่นครพนม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เป็นประธานคณะสงฆ์หนกลางสามพระรูปจัดพิธีเจริญพุทธมนต์ณวัดมหาคยุ สมธรรมถวายเป็นพระราชกุศลที่ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ เมื่อวานก็ตรวจเข้มเลยที่ฝรั่งเศสนะครับก่อนพิธีเปิดโอลิมปิก แมวติดตลกอยู่อีกสี่สิบปีพอนะครับ เชื่อเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่ง เราแก้ไม่ได้ก็ไม่มีใครทำได้นี่พูดถึง พูดถึงปัญหาของประเทศนะสวพันใหม่ท้าชนสภาสูง อันนี้ก็นายกเศรษฐาเดินไปจากกัญชาเงียบๆ เขากระโดงที่ดินเขากระโดงลำวงไปนานอันนี้ก็คือ เรื่องของ ที่ดินการรถไฟที่พรรคภูมิใจไทย ตระกูลชิดชอบมี <laughs> มีปัญหากันอยู่นะครับ ถามว่าทำไม นานจังนะ บอร์ด อี วี ไฟเขียวลดภาษีห้าปี คลังเพิ่ม จี ดี พี หวังโต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นหนังนะ Deadpool and Wolverine ไทยโพสต์ทักษิณขออยู่อีกสี่สิบปีนะครับนายใหญ่ เมินห่วงปมเศรษฐา เนวินรวมใจบุรีรัมย์จัดมิวสิกเทิดพระเกียรติ ในในหลวงก็ไปเปิดพิธี นิทรรศการผ้านะครับ เจ็ดสิบสองพรรษามหาวิชาลงกรณ์ห้าศาสนาเทิดไทยองค์ราชัน สั่งจ่ายหนี้ บี ที เอส หนึ่งจุดสอง หมื่นล้าน <coughs> แล้วก็มีภาพ นายกทักษิณเตรียมเป่าเค้กพร้อมคนในครอบครัวบรรดารัฐมนตรีรวมถึงผู้ร่วมงาน อย่างชื่นมื่นบ้านจันทร์สองล่าครับ เนทันยาฮูไบเดนเตรียมหารือข้อตกลงฉนวนกาซาอันยืดเยื้อ ประนาม ผู้ชุมนุมสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ถือหุ่นล้อนายก เบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลระหว่าง ชุมนุมใกล้ทำเนียบขาวนะครับ และเมื่อวานก็มีขบวน ขบวนศพแห่ ขบวนแห่โลงศพของเหงียน ฟูจ่องอดีตเลขาพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามพิธีฝังศพที่ฮานอยนะครับ วินาศกรรมรางรถไฟความเร็วสูงในฝรั่งเศสนะครับ น้ำท่วมที่ตากนะครับที่แม่สอดท่าสองยางนะ ฝนถล่มตากแม่น้ำเมยไหลทะลักเข้าท่วม อันนี้น้องๆที่ค่ายสอเดชพันธ์นะครับอาลิฟกับแลมโบเล็กเปิดค่ายซ้อม สื่อก่อนลุยศึกใหญ่ นี่เขาต่อยวันไหนอะ อาลีฟจะต่อยเช้าวันที่สามสิงหานี้นะครับ นี่ผมเคยจับเป้าให้เขานะ ผมเคยจับเป้าให้เขา เป็นเด็กไทย ครึ่งมาเลเซียนะครับ ผมเคยจับเป้าให้เขา จับเป้าสากลตึ้ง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  ประชาชาติธุรกิจนะครับ หนังสือพิมพ์ธุรกิจโรงงานชิ้นส่วนแห่ปิดกิจการ พิษ ยอดขายลดดิ่งเตะฝุ่นนับแสน นายกเศรษฐาก็ไป เป็นประธานพิธีเสกน้ำพุทธมนต์ ในงานพระพิธีมหามงคลพระชนมพรรษา ที่พระอุโบสถ พระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ก้าวแรกของดิจิตอลวอลเล็ต พี ที ที ลาว ปรับแผนตั้งรับวิกฤตเศรษฐกิจสปป.ลาว เปิด ยี่สิบเอ็ด ผลงานรัฐบาลเศรษฐานะครับ เตรียมดึงลงลงทุน แปดแสนล้านเดินหน้าแจกเงิน หนึ่งปีรัฐบาลเศรษฐา หนึ่ง การประเทศเชิงรุก สอง ยังขับเคลื่อนการท่องเที่ยว สาม เร่งเน้นลงทุนอุตสาหกรรมผลิตรถ อี วี สี่ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ห้า ลดค่าใช้จ่ายพลังงาน หก แก้หนี้ประชาชน เจ็ด ปราบอาชญากร ออนไลน์ เจ็ด ปราบอาชญากรรมออนไลน์ แปด ขับเคลื่อนดิจิทัลวอลเล็ต เก้า แก้ปัญหายาเสพติดครบวงจร สิบ แก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เสร็จผ่านกฎหมายสำคัญ สิบสอง หวยเกษียณนะครับ ของงบแปดร้อยสามสิบ ล้าน ตั้งขายหวยเกษียณขาย ยี่สิบเอ็ด ล้านคน อันนี้เป็นหนังสือของมติชนน่าอ่านทั้งนั้นเลยนะครับ แฟนรายการเล่นแร่แปรภาพ รถไทยไม่แท้ ทาสไทย ประวัติศาสตร์ส้วมนะ แล้วก็สยามโมเดิร์นเกิร์ล คุณป้อมภาวุฒิพงษ์พิชานุพานุ เศรษฐกิจไทยไม่โตตามอีคอมเมิร์ซ ความท้าทาย เอส เอ็ม อี เมื่อจีนรุกหนัก เอาละครับ ทั้งหมดก็คือหนังสือพิมพ์ ที่ผมมารีวิวให้แฟนรายการนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ